เฮ้ยพี่ดำหนอนมาจากไหนอะเยอะแยะเลยอะ อมเหยียบเลยดิ ระวังนะนะกล้องนะกล้องนะกล้องกล้อง
ไอ้นี่ที่บ้านเยอะมากเลย
มาจากไหนวะ ไม่ใช่รถไฟ
ตัวดำๆอ่ะ
นอนเปล่าคันนั้นน่ะน่ะ แม่ คันนะ
อันนี้เราเสียไปเดินผ่าน ไหน นี่มันดำไม่ดี เออก็ไปไปไปลุกลุกลุก ไปไปไป
มองหน้าอีกแล้ว ไม่เคยช่วย
อ่า
มาเจอมาเจอหน้าโรงพยาบาลมาเกี่ยวปูดปูดปูด เกี่ยวควันดำพุ่งเลย
หก แปด โหพัดลม ขี้โกงอ่ะ
ไอ้กูอ่านมา
ฮิวแมนเปิดจองแล้วนะคะลูกค้า ฮิวแมนไฟเปิดจองแล้วนะคะ พี่ๆที่สนใจสินค้ารายการไหนแจ้งได้เลยนะแจ้งได้เลย อ่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง บี ค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง บี ลูกค้าเปิดรีดด้วย อ่าตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง บี เออถ่ายถ่ายถ่าย เนี่ยมาตั้งนี้เลย ตัดแล้วก็ยกเลยเอาขาตั้งมา ลูกค้า ห้าศูนย์หนึ่ง บี เยอะมากเลยรอบนี้นี่เลยค่ะ นี่เลย ห้าศูนย์หนึ่ง บี ค่ะ เออเดี๋ยวพี่ดำตัดแล้วก็ มาตรงเนี้ย ยกเอาตรงเนี้ยแบบว่า ไปเรื่อยๆอ่ะดำ ดำ ลูกค้าให้รีดลูกหนึ่งที่เหลือ ที่เหลือมีรีดอีกลูกหนึ่งด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราเปิดแค่ลูกเดียวพอให้ลูกค้าดูงาน อ่า ห้าศูนย์หนึ่ง บี นะคะ รีวายรวมรุ่นงานซิปเกต สาม เอ ตั้งใหญ่ๆเลยจ้ะพี่นี่เลยนี่ใหญ่เยอะมากจ้ะแปดสิบเก้าสิบลูกไปเลยจ้ะ เยอะมากเลยโอ้ พัดลมนะพัดลมนะ ตลอด
ดำขาไปต้องหลง
อ้าว
ขาไปก็หลง
แล้วไปด่วนบางนาตรงนั้นแหละที่ที่ทำให้หลงตลอดไอ้ด่วนตรงนั้นแหละไม่กล้า
เออโดนไม่กะ
เฮ้ย ยกไหนยกกล้อง
อืม
ฉันจะไป ตายเนี่ย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดก่อนพี่ดำ อย่าเพิ่งตัดก่อน พี่โก้ ห้าศูนย์หนึ่ง บี ดูในแจ้งโอนเลย บอกแล้วว่ามันมีว่างลูกเดียวและรับมาสองสองคน
แล้วสรุปยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเคียวเลย
เนี่ยเขาโอนมาแล้วอ่ะ เมืองยะลา คนหนึ่ง
ก็ข้างบนน่ะคนนึงอ่ะ เนี่ยรีดคนนึงข้างบนน่ะ
อืม ก็เมื่อกี้ถามแล้ว
อืม คนเนี่ยคนเนี่ยถามเขาดูก่อนว่าเขาใช้คนที่ทางในเพศไหมถ้าใช้ก็คือคนข้างบนเนี่ยโอนขึ้น
นี่ราชา
ฮะ
คนนี้ที่โอนมา
เขาทางในเพจเขาเอ้ยไม่ใช่เขาทางมาในไล่กลุ่มไม้ ถ้าใช้เขาที่ถังมาในไล่กลุ่มก็คือได้เขาและอีกคนนึงก็โอนขึ้น
แล้วตอนนี้ไอ้เขาโอนมาครบหมดยังอ่ะ
ขอบมาแล้วแล้วพี่เอเอาลูกหนึ่ง
ไม่ต้อง พีเอเหรอ
เออ
แล้วแกยังไม่โอนใช่ไหม
แกโอนมาแล้วสองหมื่นแปด เดี๋ยวคุยกับแกละกัน
บอกว่าพี่รอบนี้ให้คนอื่นก่อนได้ไหมแกแกได้ไปไล่ย่างแล้วนะ บอกว่าปุ๊บ พอดีมันมีลูกค้าโอนมา แบ่งแบ่งกันไปคนนี้ก็ได้ลูกได้ลูกได้ลูก
เดี๋ยวเราถึงต่อไป ลูกค้าอยากได้สินค้ารายการไหนแจ้งได้นะคะ แจ้งได้เลย ใครอยากได้สินค้ารายการไหนของ Human แจ้งได้เลย
นี่คนนี้โอนมาแล้วนะคนเดียวกัน
คนเดียวกันที่ไหน คนนึงไม่หลีดคนนึงหลีด
ที่ไอ้ทันส่งมาเนี่ย
คนนี้อาติลา ถึงอีกคนนึง ไฮลีดข้างบน
เอออาลิตา
ชัยวัฒน์ เออ
อ่าก็คนเดียวกันกับอาที่เขาหลับเนี่ย
ก็อีกคนนึงข้างบนไงอีกหยอดนึงให้ลีดอ่ะ
งั้นก็น้องพีเอนั้นบอกแกว่าไม่ต้องยึดแล้ว
เออเออแกบอกว่าได้
ไอ้คิซูเนี่ยคนนี้ที่ว่าเราลีดไว้ให้เข้าห้านะ แล้วก็ เลืออยู่อีกหนึ่งกระสอบที่ยังไม่ได้ลีดแล้วเขาตอบไปว่ามีหกนะ
<coughs> โอเค
อืม ที่ทำนะ
อ่ารีวายรวมรุ่นงานซิปเกรด สาม เอ ค่ะ มี ห้าศูนย์หนึ่ง ซี ยังมีว่างนะคะ ใครสนใจอยากได้ ห้าศูนย์หนึ่ง ซี มีว่าง อ่ะงั้นก็บอกพี่ท่านไปเลยว่าไม่ต้องแจ้งลูกค้า
ก็บอกไปว่าหมดแล้วใช่ไหม
อืม รายการสินค้าเราลงแจ้งเอาไว้หน้าเพจ Facebook แล้วนะคะ ลูกค้าที่ สนใจรายการไหนนะคะ แจ้งมาได้ รายการสินค้าเราลงแจ้งเอาไว้หน้าเพจ Facebook แล้วนะคะ โอเค Human File ค่ะพี่ Human File ใครอยากได้รายการไหนพี่สอบถามได้เลยนะคะ ใครอยากได้รายการไหนพี่สอบถามได้เลย ห้าศูนย์หนึ่ง เอ หมดเกลี้ยงเลยพี่โอ้ยอยากจะให้ดูมากเลย ห้าศูนย์หนึ่ง เอ นี่ค่ะ เดี๋ยวพากล้องมา นี่ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ พี่แบบสวยมาก หมดไม่เหลือจ้ะ เออ หมดไม่เหลือจ้ะ แบรนด์ยีน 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 แบรนด์ยีนนี่หมดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะพาพี่ๆนะคะ ไปเดินทัวร์ ทัวร์กระสอบค่ะ <coughs> เดี๋ยวพาพี่ๆไปเดินทัวร์กระสอบมา พี่ดำไปไหนแล้วพี่ฟิล์ม เดี๋ยวพาพี่ๆไปเดินทัวร์กระสอบนะคะ เดี๋ยวปูจะขึ้นรายการ รายการสินค้าให้ เดี๋ยวปูขึ้นรายการสินค้าให้ อ่า เห็นชัดไหมอ่ะ <laughs> เอาด้านล่างไหม เอาตรงไหนดีรายการสินค้า เอาตรงไหนนี่ เอาตรงนี้ไหมคะ เห็นชัดไหม พี่รายการเห็นเห็นชัดไหมคะ พี่เห็นรายการชัดไหม โอเค เห็นรายการชัดไหมคะ อ่า ห้าศูนย์หนึ่ง บี ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง บี หมด อ่ารายการสินค้าเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดไหมคะ อยู่ด้านล่าง นี่ <coughs> สำลักมากเลยอะ ตรงนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง ซี ค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง ซี เกรด C นะคะ ยังมีว่างมันย้อนแสงนิดนึงนะพี่นะ เราหันกล้องมาด้านนี้ อ่า ห้าศูนย์ห้า ค่ะ รีไวห้าศูนย์ห้า นี่ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะพี่ ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง รีวายรุ่น ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ รอบนี้รีวายซิปมีทำเกรด B มาด้วยนะ นี่ แอบเห็นบิ๊กอีอ่ะ ดูดิ นั่น แอบเห็นบิ๊กอีในกระสอบเกรด B อ่ะ เออ รีวายรวมรุ่นงานซิป เกรด A อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ รีวายรวมรุ่นงานซิป เกรด สาม เอ นะคะ อยู่ฝั่งนี้ อ่า รอบนี้คือเขาจะแยกนะพี่ เขาจะแยก แยกเป็นแบบ เกรด สาม เอ แล้วก็เกรด B นะคะ รายการขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ พี่ดู พี่ดูงานซิปได้ นี่ พี่ดูงานซิปได้ เยอะมากจ้ะ <coughs> แปดสิบเก้าสิบกระสอบไปเลย สีเข้มมากนะคะ ลูกค้า นี่ สีเข้มมากเลย นี่ สีเข้มๆไปเลยค่ะ ลีค่ะพี่ ลี ลี ลียีน พวกงานวินเทจ งานรุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ย อ่า งานวินเทจ งานรุ่นเก่า อู้รีไวซิปดูดิพี่ ฝั่งนี้ก็ยังสวยอะดูดิ เข้มมากเลยค่ะ คืออย่างที่บอกเลยว่ารอบนี้เขาจะแยกเป็น สองประเภทนะคะ เป็นเกรด สาม เอ แล้วก็เกรด B นะคะ เดี๋ยวเราดูรีกันไปก่อน นี่ลูกค้าขา อ่ะ ยังมีด้านหลังด้านโน้นอีกเยอะมากเลยพี่ นี่ เฮ้ย ซิปเกรด B สอบนี้มี Big E โผล่มาเลยอ่ะ ดูดิ นี่ Big E ซิปเกรด B โอ้ย ห้าหนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ะ นี่เรามาดูฝั่งนี้กัน ห้าศูนย์หนึ่ง เกรด A พี่ ห้าศูนย์หนึ่ง เกรด A ห้าศูนย์หนึ่ง เกรด A อ่า อันนี้ลูกค้าที่รอ อันนี้ดีเซล A เนาะ ดีเซลเกรด A พี่ นี่ ดีเซลเกรด A นี่ดูความเข้มได้เลยพี่ ดูความเข้มได้เลยโหย เข้มสุดๆค่ะ เป็นไงเข้มมาก อ่าด้านหลังตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง บี แอนด์ ซี นะคะ บี แอนด์ ซี นี่ บี แอนด์ ซี Oversize นี่ ตัวนี้ลูกค้าซื้อบ่อยมากเลย ส่วนใหญ่ก็ เอว สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ อยู่ประมาณนี้นะคะ เป็น ห้าศูนย์หนึ่ง อ่าโปโลค่ะลูกค้าโปโลโปโล ใครชอบโปโลมา โปโลมีนะคะ ด้านในนี้อะไรบ้างอ่ะ
ด้านในกีสัตว์
อันนี้ G-Star ใช่ไหม อันนี้ Levi's Color พี่ Levi's Color
โปโลเหมือนกัน
Levi's Color พี่
เมื่อกี้จะตายอยู่ไหนแล้ว
นี่ดีเซลนะคะตัวนี้เป็น เอ บี รวมกันพี่ดีเซล
เสียดายอยู่นะ
ดีเซล นี่ฝั่งนี้อะไร G Star ค่ะ G Star เอ บี ค่ะ G Star นี่ดูฝั่งนี้ต่อนะคะ นี่เป็นห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเจ็ดค่ะลูกค้ารับหมดเรียบร้อยแล้ว ลูกค้ารับหมดเรียบร้อยแล้วนะคะห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งเจ็ด อ่า ด้านในตรงโน้นมีอะไรอีก ฮาเล่พี่ฮาเล่ฮาเล่ ฮาเล่เดวิสัน นี่ลูกค้า ฮาเล่เดวิสันนะคะ อ่า Wrangler Carpenter ก็มีมานะรอบเนี้ย เนี่ย Wrangler Carpenter ก็มีนะคะ Wrangler Carpenter นี่ Wrangler Carpenter
ขวดน้ำแบบจริงสิโอ้โห
ห้าห้าเก้าห้าหกเก้าก็มีจ้ะ ห้าห้าเก้าห้าหกเก้า รีวายรุ่นห้าห้าเก้าห้าหกเก้า ใครสนใจรายการไหนนะคะแจ้งมาได้เลย รีวายผู้หญิงค่ะพี่ <coughs> ที่แน่ๆคือ Big E แม่งเพียบว่ะนี่ดูดิ Big E อ่ะอันนี้ก็ใช่อ่ะ นี่ Big E อ่ะโอ้ รีวายผู้หญิงเนี่ยพี่ดูดิ หุยมีแต่ Big E อ่ะ เนี่ยผ้านี้ก็ใช่เนี่ย Big E เนี่ย รีวายผู้หญิงนะคะ อ่า นี่ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันต่อค่ะ ฝั่งโน้นมันยังไม่หมด อ่า อันนี้ Wrangler นะคะพี่นะ Wrangler Wrangler ยีน paint อ่า Wrangler เนี่ยในกระสอบจะมีทั้งป้ายใหญ่แล้วก็ป้ายเล็กนะคะ ปนกันในกระสอบนะ มีป้ายใหญ่นะคะอ่าป้ายใหญ่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ป้ายใหญ่แบบนี้นะคะนี่ป้ายใหญ่แบบนี้ แล้วก็ป้ายเล็ก ป้ายเล็กแบบนี้นะคะ ป้ายหนังคาวบอย เดี๋ยวหาหากระสอบที่มันเห็นชัดก่อน อ่านี่ ป้ายเล็กแบบนี้นะคะ ป้ายเล็กแบบนี้ นะ มีทั้งป้ายใหญ่แล้วก็ป้ายเล็กปนกันในกระสอบเลย นี่ Wrangler <coughs> มีทั้งงานป้ายใหญ่ แล้ว แล้วก็ป้ายปาเกนเล็กคาวบอย รวมกันนะคะ อ่ะต่อไป <coughs> ห้าห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ค่ะ ห้าศูนย์ห้าหกศูนย์ ด้านไหนอ๋อ นี่แบรนด์ยีนพี่ หมด หมดแล้วแบรนด์ยีนนะคะ Superdry Tommy อะไรพวกนี้ค่ะ ดุเดือดมากพี่ ดุเดือดมาก คือแบบว่าแบรนด์จริงๆอ่ะ แบรนด์ทั้งกระสอบประมาณนั้น นี่พี่ดู Tommy นะคะ นี่ Tommy Tommy คือแบรนด์ทั้งกระสอบเลย นี่ Tommy ป้ายใหญ่นะ ขอดูเฉพาะที่ที่มองเห็นชัดนะพี่นะ นี่อันนี้ก็ Tommy นะคะ Tommy Superdry ซี เค อะไรพวกนี้ค่ะ เคยเปิดรีวิวไปละ เปิดแบบลูกค้าเปิดรีดไปละ เราเคยลง ลงให้ดู อ่า อันนี้เป็นซิปเกรด B นะคะลูกค้า ที่เราเห็นจากด้านโน้นเมื่อกี้ นี่ ซิปเกรด B นี่เรามาดูรายการนี้กันค่ะพี่หาของเด็ด รีวาย All Number ค่ะพี่ รีวาย All Number ตัวนี้จะเป็นรีวายรวมรุ่นที่มี ห้าศูนย์หนึ่ง ปนเยอะที่สุดเลย นี่ไงมาละ เยอะมากเลยกระสอบนึงมีประมาณกี่ตัวได้ยี่สิบสามสิบตัว ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวในกระสอบเลยนะคะ ตัวเนี้ยคือมีรีวายทุกกระสอบเลยพี่ที่เป็นรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะ เนี่ยเห็นไหม นี่ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นป้ายเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่ที่ปุ๊ขายมาตั้งแต่ที่ปุ๊เปิดมานะคะ เป็นป้ายเดียวเลยเนี่ยพี่ นี่ตัวนี้ต้อง ยู เอส เอ แน่นอนเลย เนี่ยห้าศูนย์หนึ่ง รีวายรวมรุ่น ที่มีห้าศูนย์หนึ่งปนเยอะที่สุดเลยพี่ รหัสเนี้ย รีวาย all number เนี่ยนี่ก็ใช่เนี่ย เนี่ย ห้าศูนย์หนึ่งนะคะ เนี่ยเอวสามสิบ คือตรงนี้ยังไม่หลุดเลยอ่ะ นี่แล้วตัวนี้ราคามันไม่ได้สูงมากค่ะ ลูกค้าชอบด้วยตัวนี้นะคะ อ่ามาต่อกันที่แปดสิบสไตล์พี่ แปดสิบสไตล์ แปดสิบสไตล์ก็คือพวกแบบ รวมงานวินเทจอะรวมงานวินเทจรวมแบรนด์วินเทจรวม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีมีพวกงานรุ่นเก่ามีพวกวินเทจแล้วก็ที่สำคัญคือได้ ยู เอส เอ ค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวเนี้ย จะเป็นงานรวมชายรวมหญิงนะ อ่ารวมชายรวมหญิงนะคะส่วนใหญ่เท่าที่เปิดเปิดมานะคะเยอะมากๆแล้วเนี่ยก็ผู้ชายจะออกมากกว่าผู้หญิง ผู้ชายออกเยอะกว่านะคะมีพวกแบบกางเกงฮิปฮอปเกงสเก็ต มีปน นะคะ มีปน jungle มีปน แต่แต่ละกระสอบนะพี่นะตอบไม่ได้แต่ละกระสอบ ไหมพรมผ่าหน้าแบบหนาแบบไหมพรมมันต้องเป็นงานญี่ปุ่นค่ะพี่ ไหมพรมมันจะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะพี่ งานเมกาเขาจะไม่มีพวกงานไหมพรมค่ะพี่ถ้าเป็น human โรงงานนี้เขาจะมีแต่พวกของวินเทจอย่างเดียวค่ะ จะเป็นงานญี่ปุ่นค่ะรหัสนี้เลย แอล เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู ค่ะ อ่า อันนี้น้องๆกำลังทำงานออเดอร์ของลูกค้านะคะ อยากได้ออเดอร์แบบไหนเราจัดให้ค่ะ นี่ อ่าสี่ส่วนขาเย็บ เออสี่ส่วนขาเย็บ แอล เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู กระสอบ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะพี่ อ่า อันนี้เป็นขาสั้นแบบพับขานะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยแพ็คของกันเรื่อยๆนะคะพี่วันนี้นะ อยากดูอันนี้มากเลย ช่างอาร์ต ช่างอาร์ตสนใจรายการไหนคะรายการสินค้ามันมีค่อนข้างเยอะค่ะราคาในแต่ละประเภทมันจะไม่เท่ากันค่ะพี่ <coughs> พี่ดูรายการสินค้าได้เลยหนูขึ้นไว้ให้แล้ว พี่ต้องการรายการไหนอะคะ อยากได้รายการไหน อยู่ที่พี่เลย รายการสินค้าหนูขึ้นไว้ให้แล้วพี่นั่นน่ะ ยี่สิบกว่ารายการเลยอยากได้งานตัวไหน พี่ๆที่สนใจ รายการไหนนะคะแจ้งได้เลยนะแจ้งมาได้เลย รายการสินค้าเพิ่มเติมหรือสอบถามอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะลูกค้าแจ้งเข้ามาทาง ไลน์ หรือทางเพจ Facebook ได้นะ อ่า เดี๋ยวรอบเช้านะคะป้ายฮิวแมน plan ให้พี่ดูคร่าวๆแล้วว่าสินค้ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวปุ๊กขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตัดกระสอบ ห้าศูนย์หนึ่ง บี นะ นี่จะตัดกระสอบ ห้าศูนย์หนึ่ง บี อ่ะ ขอปิดไลฟ์นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับไลฟ์ต่อไป สวัสดีค่ะ